สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบกับดิฉัน นางสาวพรสุดาดากาวงศ์นพลเต่างอยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแปลงโคกหนองนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มามาหาเจ้าของแปลงโคกหนองนาเลยค่ะ
ผมนายทวินดากาวงศ์ ชาว เกษตร พื้นที่บ้านนาเลาตำบลบึงทวายอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ ได้เข้าร่วมโครงการ โคกหนองนาโมเดล ขนาดพื้นที่หนึ่งไร่ สัดส่วนพื้นที่ หนึ่งต่อหนึ่งครับ พื้นที่ของผมก็จะเป็น ดิน ร่วนปนทรายครับ พื้นที่หนึ่งไร่ของผมนะครับ ผมก็จะจัดสรรปันส่วนให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด ส่วนโคกนะครับ เราก็จะปลูกไม้ สามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ เป็นไม้สูงแล้วก็ไม้กลาง แล้วก็ไม้เตี้ยนะครับ ก็จะเป็นพวกไม้ยาง พยุงพวกนี้แหละครับ ส่วนสระใหญ่นะครับ เราก็จะปลูก เลี้ยงปลานะครับ ปลากินพืช ส่วนสระเล็กเราก็จะเลี้ยงปลา พวกปลาดุก ปลาหมอนี่ครับ แล้วก็คะน้าทองคำ ก็จะปลูกเป็นพวก ผักพวกมัน แล้วคลองไส้ไก่นะครับ เราก็จะเลี้ยงพวก หอยแล้วก็ปลา แล้วก็จะปลูกผักบุ้งด้วยนะครับ
ค่ะ ฝากติดตามช่องเพจ YouTube ของพัฒนาชุมชนเต่างอยด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันขอตัวลาไปก่อนนะคะ